ดูท่าจะไม่จบง่ายๆ แล้วก็กลายเป็นประเด็นเดือดขึ้นมาอีกรอบเลยละครับ กับเรื่องของเหล่ายูทูบเบอร์ดัง SPD และก็อุงเอิงอ่ะเมื่อเธอออกมาขอโทษบอกว่าคุยกับทุกคนแล้ว แต่ว่ากลับโดนซุงเพื่อนของสไปซ์เนี่ยฮะบอกว่ายังไม่ได้มีการคุยกันเลยถึงขั้นที่ว่าซุงเนี่ยเอ่ยปากด้วยนะครับว่าหรือว่าสไปซ์จะโดนของเพราะว่าดูเปลี่ยนไปนะซึ่งเดี๋ยวเราจะสรุปแบบคร่าวๆตั้งแต่ต้นเลยแล้วกันนะครับก็คืออุงเอิงเนี่ยเธอเป็นคนคุยของสไปรท์ SPD ครับแล้วก็เป็นยูทูบเบอร์ด้วยก็ทำงานทำช่องอะไรกันอยู่ในสตูนั่นแหละฮะทีนี้เนี่ยก็มีเพื่อนของสไปซ์คนนึงเขาชื่อว่ายูครับทำงานอยู่ในช่องเหมือนกัน แล้วเขาก็เป็นแฟนกับผู้หญิงในทีมด้วยครับชื่อว่าครีมไลท์ก็คือยูกับครีมเนี่ยเป็นแฟนกันแต่ว่าประเด็นเลยก็คือยูเคยเป็นแฟนกับเพื่อนของอุงเอิงมาก่อนฮะทีนี้เนี่ยเรื่องมันมาเกิดเพราะว่าอุงเอิงเขาทำคลิปออกมาครับชื่อคลิปว่าเปิดตัวเพื่อนรักอุงเอิงครั้งแรกแก๊งเกษตรแฟนในตำนานซึ่งอุงเอิงกับแฟนเก่ายูเนี่ยเขาเป็นเพื่อนสนิทกันแฟนเก่ายูก็เลยมาถ่ายคลิปเนี่ยด้วยแล้วอุงเอิงก็พาแฟนเก่ายูเข้าไปในสตู SPD ฮะซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยยูก็โพสต์ว่าทำกันได้ลงแล้วก็ unfollow อุงเอิงไปครับเพื่อนของยูอีกหลายคนเนี่ยก็มีทั้งออกมาไลฟ์มาคอมเมนต์ทั้งอะไรต่างๆที่ทำให้รู้ว่ายูเนี่ยเขาไม่โอเคกับเหตุการณ์นี้นะทัวร์ก็เลยไปลงอุงเอิงกันหนักเลยแถมในคลิปนั้นของอุงเอิงเนี่ยครับก็ยังมีการเอาภาพจากคลิปของเก๋ไก่อะฮะแฟนเก่าสไปซ์อะมาใช้ประกอบด้วยครับแต่ว่าตัดหน้าเก๋ไก่ออกไปมันเลยทำให้ชาวเน็ตเนี่ยเขาต่อว่าถึงเรื่องนี้ด้วยเช่นกันจนเกิดเป็นแฮชแท็กอุงเอิงดังไปทั่วโลกออนไลน์เลยนะประมาณนี้ครับซึ่งใครที่อยากจะฟังแบบละเอียดละเอียดเนี่ยก็ไปดูคลิปเก่ากันได้นะฮะเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้นะซึ่งหลังจากที่มันเป็นดราม่าจนโดนทัวร์ลงกันไปเนี่ยครับเมื่อ2มีนาคมที่ผ่านมาอุงเอิงเขาก็ออกมาเคลื่อนไหวครับโดยการโพสต์ขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้นโดยเธอเนี่ยบอกว่าอุงเอิงขอโทษกับทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะคะสำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดจากการที่เอิงไม่ได้ไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนก่อนทำให้เกิดผลกระทบต่อคนที่เอิงรักและทุกคนที่เกี่ยวข้องหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเอิงไม่สบายใจมากๆและได้รีบขอโทษเพื่อนๆและทุกคนที่เกี่ยวข้องเป็นการส่วนตัวแล้วในทันทีและได้พูดคุยกันแล้วค่ะเอิงขอยอมรับผิดและจะนำเหตุการณ์นี้ไปเป็นบทเรียนต่อไปนะคะและเอิงขอขอบคุณคนใกล้ชิด FC คนรู้จักคนที่สนับสนุนและยังติดตามอุงเอิงอยู่เอิงรับรู้ในทุกกำลังใจที่ให้มาทั้งจากข้อความคำพูดหรือการแสดงออกเวลาเจอกันสิ่งเหล่านี้ทำให้เอิงเริ่มมีกำลังใจขึ้นมาอีกครั้งเอิงจะพยายามเข้มแข็งตั้งใจที่จะทบทวนและแก้ไขสิ่งผิดพลาดต่างๆที่เคยเกิดขึ้นค่ะเอิงขอขอบคุณและขอโทษจากใจอีกครั้งนะคะนะครับนอกจากนี้เธอก็ยังได้พิมพ์ข้อความนะครับเข้าไปในกลุ่ม Open Chat แฟนคลับของเธอด้วยครับโดยบอกประมาณว่าขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่ในนี้เธอรู้สึกผิดและคิดว่าตัวเองคิดน้อยไปจริงๆถึงจะรู้หรือไม่รู้ว่าเพื่อนรู้สึกยังไงที่แท้จริงถึงจะพยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดปัญหาแล้วแต่ก็ควรคิดให้รอบคอบมากกว่านี้แบบมากๆจริงๆที่ออกมาช้าเพราะว่าที่ผ่านมาเธอรู้สึกเสียใจและเหมือนจะเป็นแพนิคไม่สามารถเล่นมือถือหรือเห็นคนเล่นได้เลยแต่เมื่อได้ใช้เวลาในการทบทวนเรียนรู้และที่สำคัญที่สุดได้รับกำลังใจจากทุกคนก็เพิ่งจะมาเข้าโซเชียลจับมือถือได้และรีบออกมาบอกทุกคนเธอขอเวลาในการรักษาสภาพจิตใจก่อนสุดท้ายสิ่งที่เธอแคร์มากๆคือความรู้สึกของแฟนคลับจะผิดหวังจะเป็นห่วงจะเศร้าไปกับเธอไหม ขอโทษทุกคนด้วยนะคะและขอบคุณมากๆอีกครั้งค่ะนะฮะโดยหลังจากที่เธอโพสต์ไปเนี่ยก็มีทั้งคนที่ยังคงเข้ามาต่อว่ารวมถึงแฟนคลับที่เข้ามาส่งกำลังใจให้อุงเอิงด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งเรื่องราวเนี่ยมันก็เหมือนจะจบลงตรงนี้ใช่ไหมฮะแต่ว่ามันไม่ใช่แบบนั้นครับเพราะว่าเรื่องราวเนี่ยมันกลับเป็นที่พูดถึงอีกครั้งแล้วก็ดูเหมือนว่าจะเดือดขึ้นกว่าเดิมด้วยเมื่อคุณซุงสตาวินเพื่อนของ สไปรท์ SPD นะฮะได้มีการพูดเรื่องนี้ผ่านไลฟ์ครับโดยเขาเนี่ยกับซอการ์ดที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ดังใน TikTok เนี่ยครับกำลังจะไลฟ์ขายของกันอยู่ครับแต่ว่ามันมีคอมเมนต์เนี่ยครับที่ว่าพี่ซุงไม่จอยเม้นมาอย่างนี้ซุงก็บอกว่าผมไม่จอยตั้งแต่เช้าแล้วซึ่งการ์ดกับเพื่อนนะครับก็พยายามจะเบรกซุงนะแบบว่าให้เปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่องอะไรอย่างนี้ซุงก็เดินออกจากกล้องไปแล้วแต่สักพักเนี่ยก็เดินกลับเข้ามาครับแล้วก็พูดเรื่องนี้เลยบอกว่าเขาเห็นตั้งแต่ตอนเช้าแล้วซึ่งระหว่างที่กำลังจะพูดนะครับการ์ดก็พยายามจะห้ามซุงนะแต่ว่าซุงก็พูดต่อครับบอกว่าคนที่ควรขอโทษคือเพื่อนเขาทั้งสองคนเขาโทรถามเพื่อนเพื่อนบอกว่าไม่ได้คุยอะไรเลยซึ่งจะหลังไมค์หรือทำอะไรก็ได้แต่ไม่ใช่ว่ายังไม่ได้ทำอะไรแล้วไปลงสื่อว่าคุยกันแล้วแล้วดูดคลิปไปไปตัดหน้าเจ้าของช่องออกทำคอนเทนต์กระทบคนอื่นสร้างดราม่าขึ้นมาทำให้ยอดวิวเยอะรายได้เข้ากระเป๋าตัวเองมันต้องพูดเพราะว่าที่เขาลงก็ไม่ใช่คือมันเห็นแก่ตัวควรขอโทษให้ถูกประเด็นและถูกคนตัวเขาไม่ได้อยากยุ่งอะไรด้วยเลยแต่ว่าที่ทำเนี่ยมันไม่ถูกต้องเขาหงุดหงิดตั้งแต่เช้าแล้วว่าไปโกหกคนอื่นทำไมมึงควรขอโทษเก๋ขอโทษยูไงแล้วเสือกไปลงอะไรก็ไม่รู้ยังไม่ได้คุยกันเลยแล้วไปบอกคนอื่นว่าคุยกันซึ่งถ้าเกิดว่าจะทำแบบนี้อยู่เขาก็จะออกมาพูดเรื่อยๆไม่ต้องออกมาขอโทษหน้าสื่อก็ได้คุยกันหลังบ้านก็ได้แต่ขอให้คุยกันจริงๆแค่นั้นแหละมันมีอีกหลายเรื่องที่เขาทำกับเพื่อนผมแต่ผมไม่อยากพูดกับการ์ดก็โดนน้องในทีมการ์ดร้องไห้สุดท้ายให้ไปทักมาขอโทษแทนคือมันหนักมากผมไม่อยากให้มันเป็นอะไรแบบนี้เลยผมคุยกับคนที่เสียหายแล้วเขาไม่โอเคเลยประเด็นก็คือเขาบอกว่ามันไม่ใช่เพราะว่าเป็นเพื่อนเขาหรือว่าอะไรมันแค่ไม่ถูกต้องเพราะว่าเขารู้เขาโทรถามเจ้าตัวแล้วแล้วมันไม่ได้คุยแค่นั้นเองเขาไม่ฟ้องมึงก็บุญหัวแล้วจริงๆมันโดนฟ้องได้เลยนะแล้วมันมีเรื่องที่โทรมาก็ไม่อยากรับแล้วเอาเบอร์แปลกโทรมาเพื่อให้เขารับและจะได้พูดว่าคุยแล้วอีกเห็นเพื่อนผมไปเที่ยวอ่ะแต่มันยังไม่โอเคแล้วกันซึ่งซุงเนี่ยครับบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้มีอะไรกับไปนะแล้วก็พูดด้วยว่าไปมันโดนอะไรสักอย่างอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพื่อนผมก็แปลกไปอ่ะผมไม่ชอบก็พูดตรงๆว่าคือไม่ชอบเหมือนมันโดนเล่นของหรืออะไรวะก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเอี้ยอะไรของแม่งคือกูสงสารมันไงสงสารเพื่อนกูไอ้ไปกูก็สงสารนะเขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้คุยกับไปเยอะเหมือนกับว่าคุยแค่เรื่องงานนิดหน่อยครับแต่ว่าไม่ได้คุยเรื่องส่วนตัวกันเลยซึ่งถ้าเกิดว่ายังไม่มีการ take action อะไรกับคนที่เสียหายเนี่ยนะเขาก็จะออกมาอีกนะฮะบอกอย่างนี้ในไลฟ์ครับโดยไลฟ์นี้ของซุงเนี่ยก็ทำให้คนเดือดกันหนักเลยแหละครับว่าแบบเอ้ยเอ้าสรุปแล้วมันเรื่องเป็นยังไงกันแน่เนี่ยนะไม่ได้มีการขอโทษกันจริงๆหรอพร้อมทั้งมองด้วยครับว่าคนที่น่าสงสารมากอีกคนหนึ่งในเรื่องนี้เนี่ยก็คือสไปเนี่ยแหละนอกจากนี้ครับทางฝั่งยูเองเนี่ยก็ได้มีการตอบคำถามถึงประเด็นเรื่องนี้ในไลฟ์ด้วยเหมือนกันนะฮะยูเนี่ยบอกว่า พี่เอิงพิมพ์มาขอโทษแล้วเป็นลายลักษณ์อักษรแต่คือเขาอ่ะช่วงณเวลานั้นอ่ะตอบกลับไปแค่ว่าครับนะแล้วฝั่งเอิงเนี่ยก็พิมพ์ถามซ้ำมาอีกซึ่งณตอนนั้นเนี่ยเขายังรู้สึกอึดอัดอยู่แล้วอุงเอิงก็ทักมาอีกว่าจะลงสตอรี่ขอโทษนะ เขาก็ตอบไปอีกว่าครับแค่คำเดียว ซึ่งคุณยูเนี่ยณตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาโอเคแล้วแต่ว่าฝั่งอื่นน่ะเขาไม่รู้ขอไม่พูดถึงโดยเขาเนี่ยบอกว่าเขาก็แค่รับทราบอ่ะเขาจัดการกับความรู้สึกตัวเองได้แต่กับอุงเอิงเนี่ยก็คือเขาได้แค่รับทราบแค่นั้นนะเหมือนกับว่าฝั่งนั้นเนี่ยแจ้งให้รับทราบเขาก็ไม่รู้จะตอบยังไงซึ่งขอพูดแค่นี้ไม่ได้มีเจตนาจะว่าฝั่งนั้นหรือว่าว่าใครแล้วแค่อยากบอกเฉยๆว่าเรารับทราบแล้วกันส่วนเรื่องโทรมาไหมเนี่ยมีการคุยกันโดยตรงไหมเนี่ยหรือว่ามาหาไหมเนี่ยคือไม่มีนะแล้วเรื่องที่เอาเบอร์แปลกโทรมาเนี่ยอันเนี้ยมีแต่ว่าเขาไม่ได้รับเพราะว่าปกติแล้วไม่ได้รับเบอร์แปลกอยู่แล้วและณสถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยฝ่ายนั้นคอมาเขาก็ไม่พร้อมด้วยอึดอัดจริงๆเขาอยากจะบอกไว้เพราะว่ากลัวคนเข้าใจเขาเข้าใจซุงผิดเพราะว่าที่ซุงพูดมาเนี่ยคือถูกหมดเลยส่วนเขากับสไปซ์เนี่ยคุยกันแล้วเขาไม่ได้โกรธอะไรไปเลยจริงๆแต่กับอุงเอิงเนี่ยก็ตามที่ทุกคนเข้าใจ นะฮะบอกไว้อย่างนี้ครับโดยทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยก็ทำให้แฮชแท็กอุงเอิงนะครับขึ้นเทรนด์อีกครั้งหนึ่งเลยเพจอรรถรสเองเนี่ยเอาเรื่องนี้ไปลงนะครับคนก็แชร์ไป 18,000 กว่าเนี่ยเยอะมากๆคนตัดเอาคลิปของซุงกับยูมาลง TikTok กันอีกเพียบครับแล้วก็ทางอุงเอิงเนี่ยก็เจอกระแสทัวร์ไปลงอีกรอบหนึ่งเลยโดยหลายคนเนี่ยก็คือไม่โอเคกันนะครับบอกว่าทำแบบนี้มันได้เหรอมันทำให้คนเขาเข้าใจผิดนะว่าแบบไปขอโทษทุกคนที่เกี่ยวข้องแล้วอ่ะบางคนก็เลยเข้าไปคอมเมนต์นะครับบอกว่าอยากที่จะให้เธอเนี่ยออกมาขอโทษคุณเก๋ไก๋ออกสื่อด้วยนอกจากนี้เนี่ยก็มีคนที่ฟังซุงพูดนะครับแล้วเขาก็สงสัยด้วยนะว่าเรื่องไปโดนของเนี่ยมันยังไงกันนะมันแรงอยู่นะบลาๆครับซึ่งจนถึงตอนนี้เนี่ยทางด้าน สไปรท์ SPD ก็ยังไม่ได้ออกมาพูดอะไรนะครับแต่ว่าได้มีการเคลื่อนไหวให้เห็นด้วยเหมือนกันนะโดยการกดซ่อนรูปหรือไม่ก็ลบรูปนะครับใน IG ของตัวเองทั้งหมดเลยจนเกลี้ยงไม่เหลือสักรูปเลยครับซึ่งหลายคนก็เป็นห่วงเขากันเยอะมากนะกลัวว่าจะเครียดหรือว่าจะอะไรหรือเปล่านะและนี่ก็เป็นสรุปดราม่าตั้งแต่ต้นจนถึงล่าสุดตอนนี้นะครับของ #อุงเอิงนะเพื่อนๆเนี่ยฟังมาจนถึงตรงนี้แล้วเนี่ยคิดเห็นยังไงกันบ้างก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยครับสำหรับวันนี้ไปแล้วฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวที่น่าสนใจบนโลกออนไลน์ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามกด Subscribe LuckFast เอาไว้ได้เลยครับเราจะนำมาสรุปตั้งแต่ต้นจนจบแบบครบๆภายในเวลาไม่กี่นาทีให้คุณได้ฟังเองนะสำหรับวันนี้ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ